Did you know that who and which can change the meaning of a sentence? มาดูกันว่าทำได้อย่างไรประโยคสัมพันธบทมีอยู่ สอง ประเภทคือ defining relative clauses และ non-defining relative clauses ตอนนี้เรามาดูกันว่าแต่ละประเภทหมายถึงอะไรและนำไปใช้อย่างไร มาเริ่มกันด้วยตัวอย่างง่ายๆกันเถอะ The doctor who treated me is very kind. ในกรณีนี้ประโยค who treated me เป็นส่วนสำคัญที่ช่วยให้เรารู้ว่ากำลังพูดถึงหมอคนไหน ถ้าไม่มีประโยคนี้ประโยคจะคลุมเครือและความหมายจะไม่สมบูรณ์ แต่ถ้าเราพูดว่า the doctor who treated me is very kind ที่นี่ประโยค who treated me เป็นการเพิ่มข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับหมอแต่ประโยคหลัก The doctor is very kind ก็สมบูรณ์และเข้าใจได้แม้ไม่มีประโยคนี้ ดังนั้นกฎก็ง่าย ฮ่าฮ่า Defining relative clauses ให้ข้อมูลที่จำเป็นต่อการเข้าใจประโยคในขณะที่ non defining relative clauses เพียงแค่เพิ่มรายละเอียดเพิ่มเติมโดยไม่กระทบต่อความหมายหลัก ตอนนี้เรามาดูตัวอย่างอื่น ๆ กันบ้าง The patient who arrived late missed the appointment. ที่นี่ประโยค who arrived late จำเป็นเพื่อให้รู้ว่ากำลังพูดถึงผู้ป่วยคนไหน The patient who arrived late missed the appointment. ในกรณีนี้ประโยค who arrived late เพียงแค่เพิ่มรายละเอียดเท่านั้น แต่ประโยคหลัก The patient missed the appointment ก็ยังชัดเจนแม้ไม่มีส่วนนี้ The book that I borrowed was very interesting. ถ้าไม่มีประโยค that I borrowed เราจะไม่รู้ว่าเรากำลังพูดถึงหนังสือเล่มไหน The book which I borrowed from the library was very interesting. ในกรณีนี้ประโยค which I borrowed from the library เป็นเพียงรายละเอียดเพิ่มเติมเท่านั้น ดังนั้น defining relative clauses จึงเป็นสิ่งสำคัญในการทำความเข้าใจประโยคในขณะที่ non defining relative clauses เป็นเพียงรายละเอียดที่เพิ่มเข้ามา เรามีคำสรรพนามบางคำที่ช่วยให้เราสร้างประโยคสัมพัทธ์ได้เช่น who whom which that และ whose เราใช้ who สำหรับบุคคล which สำหรับสิ่งของและ that สามารถใช้ได้กับทั้งสองอย่าง whom ใช้น้อยกว่าและมีความเป็นทางการมากกว่า เช่นเดียวกันเราใช้มันกับบุคคล whose ช่วยให้เราแสดงความเป็นเจ้าของ เรียนบทเรียนนี้ให้ครบถ้วนเพื่อข้อมูลเพิ่มเติม